สวัสดีครับพบกันในรายการ นะยิปซีโอสิริกร สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท็อปนะครับ ผู้ดูแลรายการ ก็มาเหมือนเดิมครับ นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์นะ และตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ และผมอาจารย์ท็อปผู้ดูแลรายการเหมือนเดิม นะเข้ามากันได้นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์นะ และตามด้วยคำถาม นะเข้ามากันได้ครับกดเข้ามานะกดแชร์ก่อน แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม สวัสดีนะครับ สวัสดีก๊อฟนะ ก๊อฟเข้ามาในรายการอามาเดี๋ยวดูซิมีใครถามอะไรเข้ามา แชร์แล้วนัดค่ะ เรื่องต้นเดือนใหม่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาไหมน่าจะมีสิ่งดีๆครับนะคุณ นัดนะอ่ะมีนะ ความรักคนชื่อทิวจะรอดไหมคะอัน มันไปเรื่อยๆครับยังไม่มีอะไรแน่นอนนะครับแต่ว่ามันไปของมันได้เรื่อยๆนะ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับในยิปซีโอสิริกร เป็นรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิมนะ ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับคนละ 9,999 แชร์ ติดต่อดูดวงหลังไมค์กันได้ครับนี่ครับ Facebook ครับโอ้สิริกรอภิรัตน์ โอ้สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15ใครไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อผมถือว่าสละสิทธิ์การถามไปเองนะครับพิมพ์แค่พิมพ์คำว่าแชร์ไม่แชร์ออกให้จริงผมจะไม่อ่านให้นะครับนะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้สวัสดีครับนะก๊อฟนะตัวแสบหนึ่งนะ อ่ะมาครับนะ คือไม่แชร์ให้นะคุณนุชนะคุณนุชไม่มีผู้แชร์เพราะฉะนั้นผมจึงไม่อ่านมันผิดปกติไป กดแชร์แล้วครับตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์ในการถามกันไปเองนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากันได้ครับนะทำรายการกันได้เข้ามากันนะกดแชร์แล้วตามด้วยชีเรนส์นะและตามด้วยคำถามครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราต่อหนึ่งรอบของรายการ นะ เข้ามากันได้นะครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยเอาก๊อฟครับนะจะมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อใช่นะคุณก๊อฟ ตัวแสบพูดถูกครับนะ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมแชร์ให้แล้วนะคะรู้แล้วครับนะเพราะมีผู้แชร์ขึ้นให้เหนือชื่อ นะ ใครมีผู้แชร์ขึ้นให้เหนือชื่อก็แปลว่าแชร์ออกนะครับ ใครที่บอกว่าการเงินยังไม่ดีอ่ะ ให้ไปสวดคาถาเงินล้านนะครับนะ สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิรภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวะเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายวิริทโยวิริโคนายังวิริหิงสัมเวรทสีเวรทสาวิริทโยพุทธสามานิมามะ พุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพันอาหาเรเรนะสวดสลับไปสลับมาสลับไปสลับมานะ คือสวดให้ได้วันหนึ่งสัก120นะถึง180นะ มันจะเพิ่มกำลังในการได้ลาภของเราขึ้นนะถ้าเร่งทำบุญด้วยก่อนสวดแล้วไปทำบุญน่ะจะเพิ่มเร่งลาภเรานุ้ยพรุ่งนี้จะมีโชคไหมคะ พรุ่งนี้ไม่มีนะนุ้ยนะเล่นไปก็เสียเปล่าเพราะไพ่มันเป็นไพ่สี่ถ้วยไพ่มันนิ่งสงบเราถึงได้ก็ไม่พอใจกับที่เราได้อาจจะเสียมากกว่าได้นะไพ่มันว่างั้นนะ นะคุณนุยนะ นุย นุยชื่อนุย นะ สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม แชร์แล้วหมิวแฟนเลิกคุยกับผู้หญิงคนนั้นไหมคะอันนี้เป็นคำถามแตกแยกครับผมไม่ดูให้นะครับเพราะว่า มันเสี่ยงกับการโดนด่ามัน เหมือนกับว่าแคปข้อความในนาทีนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ ผมดูแค่ว่าแฟนคุณมีแนวโน้มไปในทางที่ดีกับคุณไหมนะ แค่นี้นะเรื่องคนอื่นผมไม่ยุ่งผมดูแค่ว่าแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีกับคุณไหม ให้บอกว่าแนวโน้มเป็นไปในทางที่ดีกับคุณมากกว่านะผมตอบแค่นี้นะผมจะไม่ดูเรื่องของคนอื่นให้นะ เนี่ยแนวโน้มไปในทางที่ดีกับคุณนะผมตอบแค่นี้นะคุณหมิวนะ ว่าแฟนคุณเป็นแนวโน้มไปในทางที่ดีกับคุณผมตอบแค่นี้นะ ผมพยายามจะไม่ตอบในเรื่องที่มันคนมันทะเลาะกันน่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเขาจะมาโทษกับหมอดูแล้วหมอดูเนี่ยจะโดนด่าเพราะมันมีมาแล้วนะครับแคปข้อความแล้วนับเป็นนาทีที่เท่าไหร่ตอบเป็นนาทีที่เท่าไหร่บางทีเราจะตอบอะไรเราก็ต้องดูนะครับเพราะมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีนะผ่านมาเยอะครับนะกว่าจะมาถึงวันนี้เป็น10หลายสิบปีแล้วนะ มาครับติดต่อดูดวงส่วนตัวกันได้หลังไมค์นะครับนะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงแบบส่วนตัวก็มาติดต่อได้หลังไมค์นะ ขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับนะ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 092 592 9261 ID รายโอสิริ15นะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ แชร์แล้วชื่ออะไรก็ไม่บอกชื่อตัวอะไร ชื่อต้นศักดิ์นะ จะมีโชคไหมครับวันที่ 1-2 นะต้นศักดิ์นะ <coughs> มันไม่มีโชคอะครับหรือว่าถ้าโชคจะมาก็มาจากต่างเพศบอกได้แค่นี้ นะต่างเพศนะเพศตรงข้าม โชคจะมาจากเพศตรงข้ามแล้วคุณไปซื้ออะไรก็ไปซื้อกับเพศตรงข้ามนะผมบอกแค่นี้นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนส์นะ และตามด้วยคำถามครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ มาครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท๊อปนะครับมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมนะติดต่อสอบถามกันได้ครับนะ นะครับหลังไมค์นะมีค่าครูอย่างแน่นอนนอกเวลารายการผมนับเป็นอาชีพครับนะผมดูดวงเป็นอาชีพ นะนอกเวลารายการผมดูดวงเป็นอาชีพนะใครจะตรวจองค์ตรวจเทพหรือจะดูอะไรก็มาติดต่อหลังไมค์กันนะ นะใครอยาก ดูเกี่ยวกับตรวจองค์ตรวจเทพ นี่ครับใช้ไพ่มหาเทพนะครับนะ ในการตรวจองค์ตรวจเทพชั้นสูงนะครับนะนี่ครับ นะมาครับกดแชร์แล้วครับนะ ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถาม กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน และตามด้วยคำถามครับก็อตทาโร่ครับนะซึ่งเป็นไพ่ที่ใช้สำหรับในการตรวจเทพโดยตรงนะครับนะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะ อ่ะ มาครับ นะสำหรับใครที่ต้องการดูดวงแบบตรวจองค์ตรวจเทพนะผมก็พยายามแนะนำให้เพราะว่าไพ่ทั่วไปเนี่ยไพ่ยิปซีมันตอบไม่ละเอียดเสียทีเดียวที่จะตอบได้ก็คือมีไพ่ที่ต้องมีลูกเล่นอย่างไพ่เทพอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปแล้วนะครับนะ สวัสดีนะครับสำหรับรายการในรอบนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ